ละครสั้น FC เรื่องรักข้ามภพ มาแล้วจ้า มีสาวคนหนึ่งชื่อว่าเมลิน เธอนั้นเป็นสาวสวยเรียบร้อย เธอจะออกแนวน่ารัก ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สวยมากก็ตาม เธออยู่บ้านข้างๆของบ้านของเซฟ เซฟเป็นชายสุดหล่อ นี่ไงล่ะเซฟ เฮ้ย เขาเป็นนักเกมเมอร์ เล่นเกมดีกว่า ถ่ายคลิปดีกว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่อง Save the Gamer นะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Map A E I O U กันนะครับ มันจะเป็นแบบ สวยเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีด่านอะไรแล้วนะด่าน A E I O U มันฮิตมากกว่าด่านอื่นอีกนะครับ แล้วก็ด่านแกะน้ำตาล ด่านสะพานกระจก ด่านชักเกยอร์แล้วก็ด่านสุดท้ายแล้วก็ด่านลูกแก้ว ด่านสุดท้ายก็คือด่านปลาหมึกครับเรามาเล่นกันเลย เฮ้ย ทำอะไรดีนะ เล่นเกมดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ เราก็ จะ ถ่าย แบบ stream กันนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยยายหัวแดงยายหัวแดงยายหัวแดงนี่มัน คุ้นๆจังเลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะ คุ้นๆนะ มันคือยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเซฟค่ะ ใช่ไหมทุกคนรู้จักไหมเออยูทูบเบอร์ชื่อดังไม่ใช่ใช่ใช่เซฟ อ้าว <laughs> เมลินสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ นี่ ทรงผมใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะถ่ายคลิปแบบว่าไปหาเซฟกันนะ อยู่ พี่เซฟอยู่ตรงไหนหรอคะที่จะไปหาน่ะ อ๋อก็พี่เซฟก็อยู่ข้างบ้านไงอยู่ข้างบ้านพี่เมลิน อยากไปจังค่ะอยากให้พี่เมลินมารับหนู แล้วก็ไปบ้านพี่เซฟ ผมทำนางใช่ไหมล่ะ พี่เมลินเป็นแฟนกับพี่เซฟไหมคะ เรื่องนั้นไม่ต้องถามหรอกค่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องถาม อีเซฟ ว่าไง อีเซฟป้าไม่ว่าโห ย่านี่ ผลักเลยนี่แน่ เฮ้ยทำไมแพ้คุณผมแพ้ เมลินผลัก อันนี้ผม stream อยู่นะครับ เฮ้ย เป็นแฟนกับเม ลินเปล่าไม่นะครับ ผมไม่ได้เป็นแฟนกับเขาเลยครับ พี่เมลินอยู่ไหนครับผมชอบพี่เมลินแล้วก็พี่เซฟผมเอามาจิ้นกันจะได้ไหมครับ ได้ครับแต่ ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็คือจิ้น ได้นะแต่ ถ้าเป็นแฟนอะไม่ได้นะครับผม อยากไปบ้านพี่เซฟจัง แล้ว อยากให้พี่เซฟมารับผม หรือหนู อยากให้พี่เซฟมารับผมจังครับแล้วก็ให้ผมไปบ้านพี่เซฟก่อนแล้วก็พี่จะพาผมเดินไปบ้านของพี่เมลินทีหลัง เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ คนไหนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้รับชมทุกคลิปนะครับก็ เดี๋ยวพี่ไปรับแน่นอนไปรับแน่นอนแค่บอกจังหวัดเท่านั้นเอง แล้วก็ ไหน ทุกคนคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแบบขำๆไปก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เซฟนะเซฟมีหน้ามาอยู่ข้างบ้านกันเลย มาจิ้นกันทำไมก็ไม่รู้ มันน่าจะ stream อยู่แน่เลยมันชอบ stream พร้อมเราทำไมวะ ขับจักรยานไปบอกดีกว่า ทุกคนครับผมเห็น จักรยานของพี่เมลินครับเดี๋ยวผมขอตามไปดูก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งออกนะครับผมจะไปหา พี่เมลินแป๊บหนึ่ง เอาละครับถ้าเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาดู stream นะครับก็ต้อง ถ้าเขาบอกว่าไปไหนเขาไปไหนหรอเขาไปไหนหรอนะครับแต่แล้วก็บอกว่า ผมอะไปธุระ เอาโอเคนะทุกคน นี่เหมือนถ่ายรูปปะล่ะฮ่าฮ่าไปแล้วนะครับ เมลินเธอมาทำไมอ่ะ ไหนเธอบอกว่านั่นเธอ stream เหรอก็ใช่ไงฉัน stream สดแบบซ้ำๆอ่ะ stream สดอ่ะ stream แบบ ฉัน stream แล้วก็ฉันเอาไปลงแบบคลิปยาวๆส่วนเธออ่ะก็ stream สดๆสิ อ๋อเหรอ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอีตัวเขียวนี่ก็มากวนบ้านฉันอยู่ได้ไม่ไปบ้านยีเมลินวะ โอ้ มาแต่บ้านฉันบ้านฉันบ้านฉันนั่นแหละไม่เห็นจะไปบ้านเมลินเลยโฮ้ย แกเนี่ยนะมาทุกที่ทุกทาง เฮ้ยอะไรวะแกตัวนี้มันจับยากจริงเลยอยู่ในโคมไฟทั้งเพื่ออะไรวันนี้ โอ้ยจะ กระโดดเหยียบมันเลย เดี๋ยวในนี้ก็ยังอีกสองตัวใช่ไหมนะ โอ้ย แกนี่อาบน้ำเหรออาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ ลงไปหาเมลินดีกว่า เมลินเธอมาธุระอะไรนี่นาย stream เกม Roblox แบบ Squid Game ด้วยเหรอ ก็ใช่ไงไม่ ฉันผลักนายล้มแล้วจ้ะ อุ้ยว่าแล้วทำไมหัวเหลืองมันผลักอ่ะ เธอนี่เอง เมลิน เธอเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเหรอใช่ใช่ฉันได้โล่เพชร ฉันได้โล่เพชรเหมือนกัน ไปละ โอ้ยฉันชอบเธอจังเลย เมลินเธอ สวยมากเลย เซฟฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ไปละ <laughs> ฉันชอบนายนะ เซฟ แต่ฉันไม่กล้าบอกนาย ฉันกลัวนายจะ ไม่ 4 วันผ่านไป โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย เฮ้ย สตรีมก็เสร็จละ ทนไม่ไหวแล้วว่าแต่ไม่กล้าไปบอกอ่ะ ขึ้นข้างบนไปนอนดีกว่า เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วว่า ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ไปดีกว่า ไปบอกความจริงกับเขาดีกว่า ว่าเราแอบชอบเขา ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ กดกระดิ่งก็ได้เว้ยติ้งตองติ้งตอง ติ้งตองติ้งตอง เออครับครับครับโอ้ยใครมาวะ ใคร เมลินทำไมอ่ะ ฮะ ฉันจะมาบอก เธอแอบชอบฉัน รู้ได้ไง แล้วฉันก็แอบชอบเธอเหมือนกัน และทั้งสองคนก็เป็นแฟนกัน และมาดูแบบโรแมนติกอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูแบบโรแมนติกอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง นายเราจะดูดาวกันเหรอ ใช่เราจะนอนแบบเนี้ย ดูดาวสวยๆอ่ะเอาไหม เอาสิ ขยับไปหน่อยดีกว่า ดีกว่า เจ้ายังไม่เฉยกับที่สุดไหน แต่เธอมองฉันอย่างไรฉันก็มองนายก็มองฉันไง และทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันแบบ จบแล้ว เอาละค่ะเรื่องนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะแต่ว่าตั้งใจทำมากเลยนะคะเอาละค่ะคราวหน้านะคะเราจะเอาเรื่องยาวๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น น้องปังกรอบนะคะขอมาไม่รู้เขาชื่ออะไรนะคะแต่ก็เรียกว่าปังกรอบแทนแล้วกันเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องชื่อปังกรอบใช่ไหม <laughs>
พอแล้วล่ะ
น้องชื่อปังกรอบใช่ไหมอะน้อง